ข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะมัน ไม่ได้อยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะมันเดินทางไปได้ทั่วโลกจริงนะอันนี้เขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยยกเลิกบังคับฉีดวัคซีนโควิดนะเพราะ โรคหัวใจจากวัคซีนอ่าญี่ปุ่นนี่ถือว่าเป็นชาติที่เรียกว่า มีความระวังนะฮะ อะไรนี่อะไรหน่อยเนี่ยเขาก็ตื่นตัวนะ แต่ข่าวเนี้ยมันมาจากสื่อในออสเตรเลียคือ Brisbane National Review นะ เป็นเว็บไซต์จากออสเตรเลียเขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยล้มเลิกนโยบายบังคับให้ประชาชนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หลังมีการประกาศเตือนนะฮะ เรื่องการหัวใจอักเสบ จากวัคซีนนั่นเองนะ ซึ่งพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ย มันอันเนี้ยข้อมูลตรงนี้จริงนะฮะเดี๋ยวดูในสไลด์ถัดไปเลยจะเป็นข่าวเลยนะฮะ อันนี้ของ สำนักข่าวเกียวโดนะนี่เขาเอามาอ้างเขาบอกว่า ทาง สำนักองค์การอนามัยของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเตือนเลยนะว่าการฉีดวัคซีน โควิด สิบเก้า เนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจอักเสบกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะอันนี้เขาเตือนตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะ แต่ อันเนี้ยมันไม่ใช่อะไรที่น่าตื่นเต้นนะเพราะในสไลด์เราจะเห็นเลยว่าขององค์การอาหารและยาของสหรัฐเนี่ยหรือ เอฟ ดี เอ เขาก็เตือนแบบนี้เหมือนกันตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะฮะคือไม่ได้มาตรการที่อะไรเป็นสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้นเฉพาะในญี่ปุ่นนะเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่น ทำตามของ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอีกทีนะฮะในสไลด์ไปนี้ชัดเจนมาก นะฮะ สไลด์ไปนี้ของ เอฟ ดี เอ นี่เขา เป็นข้อมูลเมื่อเดือนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนปีที่แล้วนี่เขาบอกเลยนะ ทางนี้ เอฟ ดี เอ เนี่ยเขาประกาศเลยว่า คนที่ รับวัคซีนโมเดอร์นาและไฟเซอร์เนี่ย มีโอกาสที่จะป่วยได้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ มากกว่าปกติอันนี้คือเขาเตือนไว้แล้วด้วยนะฮะ ชัดเจนเลย เตือนนะเตือนจริงอันนี้ถูกต้องนะไม่มีใครเถียงนะครับ แต่ การอ้างว่าไอ้คำเตือนนี้ทำให้ ญี่ปุ่นยุติการบังคับฉีดวัคซีนเนี่ยอันนี้ไม่เป็นความจริงแน่นอนนะเพราะว่า ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีนโยบายบังคับให้ประชาชนฉีดวัคซีนทุกชนิด อยู่แล้วฮะ นะเพราะว่าตามสำนัก ตามรายงานจากสำนักข่าว Japan Times นะครับเขาย้อนประวัติไปนิดนึงนะ เพราะว่าหลังยุคสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาเนี่ย กฎหมายรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างมากเลยนะ ดังนั้นญี่ปุ่นจึงไม่มีคำสั่งให้ประชาชนฉีดวัคซีนไม่มีคำสั่งให้สวมหน้ากาก หรือไม่ไม่มีคำสั่งล็อกดาวน์ในช่วงที่ประเทศเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เลยด้วยนะแบบล็อกดาวน์แบบทั่วประเทศเนี่ยไม่มีเลยนะ เออซึ่งเราเห็นการที่เราเห็นคนญี่ปุ่นสวมหน้ากากเป็นปกติเนี่ย ปรากฏว่าไม่ใช่การการบังคับนะเขาใส่กันเป็นนิสัยอยู่แล้วนะ ก็คือเรียกว่าไอ้เรื่องการบังคับฉีดวัคซีนเนี่ยเขาไม่มีอยู่แล้วไงก็คือมาอ้างเนี่ยคือไม่ถูกต้องนะครับ คืออันนี้ขอย้อนประวัติ ความเข้าใจเกี่ยวกับทัศนคติเกี่ยวกับ คนญี่ปุ่นที่มีต่อวัคซีนโควิด สิบเก้า นิดหนึ่งนะแต่เดิมเนี่ยชาวญี่ปุ่นเนี่ย ความเชื่อมั่นในวัคซีนของประเทศเขานี่คือต่ำต่ำมากเลยนะ ต้องบอกว่า ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย มันมีการปฏิรูปกฎหมายนะครับ ตอน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะมันมีการปฏิรูปกฎหมายวัคซีนนะในญี่ปุ่นนะ คือศาลเนี่ยออกคำสั่งให้รัฐบาลเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบต่อการอาการข้างเคียงที่เกิดจากวัคซีนก็คือ ถ้าใครไปฉีดเนี่ยแล้วมีการข้างเคียงรัฐบาลต้องรับผิดชอบดังนั้นถ้าเกิด ก็เลยมีการยกเลิกการบังคับฉีดวัคซีนไปเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดมีการฉีดวัคซีนแล้วมีการข้างเคียงเยอะเนี่ยโอ้โหรัฐบาลของญี่ปุ่นก็ต้องจ่าย เงินช่วยเหลือเยอะเลยนะครับ ซึ่ง มันมีการสำรวจความคิดเห็นด้วยนะในช่วงปี สองพันสิบห้า นะครับ ถามเกี่ยวกับความมั่นใจ เกี่ยวกับความปลอดภัยและประสิทธิผลของวัคซีนเนี่ย เขาไปสอบถามชาวญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าถ้าเป็นประเด็นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมีคนที่เห็นด้วยนะในการฉีดวัคซีน ของชาวญี่ปุ่นเนี่ย แปดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะที่ เชื่อในความปลอดภัยของวัคซีนนะส่วนฉีดวัคซีนแล้วป้องกันโรคได้ไหมเนี่ยคนญี่ปุ่นเชื่อแค่ สิบสี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ พอเอาไปเทียบกับทั่วโลกแล้วเนี่ยทั้งสอง สอง สองตัวเลขเนี่ยมันอยู่ที่อันดับสามที่น้อยที่สุดในโลก ก็คือ มีแค่สองประเทศเท่านั้นที่มีความเชื่อมั่นต่อวัคซีนน้อยกว่าญี่ปุ่นนะคือเรียกว่าน้อยจริงๆนะในความเชื่อมั่นของญี่ปุ่นต่อวัคซีนเป็นทุนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่า วัคซีนจำเป็นกับเด็กไหมเนี่ย ชาวญี่ปุ่นก็ ตัวเลขก็ดีขึ้นนะเขาเห็นด้วยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังไม่เกิน ห้าสิบ นะฮะ ก็ถือว่าน้อยที่สุดอันดับที่สองของโลกเหมือนกันก็คือสังคมเนี่ยเขาไม่ค่อยไว้ใจ วัคซีนเดิมอยู่แล้วเนี่ยอันนี้มันมีเหตุการณ์นะครับก็คือเหตุการณ์เรื่องอ่าวัคซีน เอช พี วี หรือวัคซีนที่ป้องกันมะเร็งปากมดลูกของผู้หญิงนะ เดี๋ยวขอดูนะอันนี้ใช่ อันเนี้ยตอนแรกเนี่ย ปี สองพันเก้า เนี่ย ทาง ทางการญี่ปุ่นเนี่ยเขารณรงค์การฉีดวัคซีนตัวนี้นะฮะเพื่อป้องกัน มะเร็งปากมดลูกคือฉีดให้ตั้งแต่เด็กอายุน้อยๆเลยนะตอนนั้นก็มีอัตราการฉีดวัคซีน ป้องกันมะเร็งปากมดลูกตัวนี้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่า มันมีการเปิดเผยอาการข้างเคียง ที่เกิดขึ้นจากวัคซีนนะครับซึ่งแทนที่จะเป็นทางการเนี่ยออกมาพูดให้ความรู้ก่อนกลายเป็นว่า มันมีเกิดเหตุการณ์ก่อนแล้วสื่อก็ไป เผยแพร่นะเขาบอกว่าคนฉีดวัคซีนตัวเนี้ย ป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อนะนอนก็ผิดปกติไปนะการนอนการรับ มองเห็นและการได้ยินเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะจนทำให้คนเนี่ยเริ่มกลัวการฉีดวัคซีนตัวนี้จนอัตราการฉีดวัคซีนตัวเนี้ย จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะลดเหลือหนึ่งเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ อืม จนทำให้ต่อมานะปี สองพันสิบสาม ทางการญี่ปุ่นก็เลยระงับการรณรงค์การฉีดวัคซีนตัวนี้ไปเลยนะก็คือพอมีปัญหามากถูกโจมตีมากก็เคยระงับการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกไปซะอย่างนั้นเลยนะครับซึ่ง พอญี่ปุ่นเนี่ย ไม่มีการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกก็มีการประเมินเหมือนกันเลยนะบอกว่าการทำอย่างนี้จะทำให้ ในอีกห้าสิบปีข้างหน้าจะมีคนผู้หญิงชาวญี่ปุ่นตายด้วยโรคนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะ คือนี่เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งของข่าวปลอมเนี่ย เกี่ยวกับความสำคัญของวัคซีนพอคนเชื่อแล้วเนี่ย แทนที่วัคซีนที่มีอยู่จะได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้นะแทนที่คนที่จะ สามารถรักษาชีวิตของคนจากวัคซีนได้เนี่ยก็ทำไม่ได้เนี่ยเขาบอกอีกห้าสิบปีข้างหน้าถ้าญี่ปุ่นไม่เปลี่ยนแปลงท่าทีที่มีต่อวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกจะมีผู้หญิงชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตจากโรคนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าก็โชคดีนะเพราะว่าเมื่อ หลังจากปี สองพันสิบสาม เนี่ยเก้าปีผ่านไปนะเมื่อประมาณเมษายนที่ผ่านมาญี่ปุ่นก็กลับมา เรียกว่า กลับมารณรงค์การฉีดวัคซีน ตัวนี้อีกครั้งเนี่ยอย่างที่ข่าวในสไลด์ที่เห็นเนี่ยของเจแปนไทม์ finally we can protect women อีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือเรียกว่าเหมือนกับว่า ก็ต้องต้องยอมรับด้วยสังคมตอนนี้เราเขามีความรู้เกี่ยวกับวัคซีนจากวัคซีนโควิด สิบเก้า มากขึ้นนะ จะทำให้อาจจะทำให้การ อมองว่าวัคซีน ป้องกันมะเร็งปากมดลูกมีความ สำคัญทำให้คน ให้ความยอมรับวัคซีนในญี่ปุ่นมากขึ้นก็เป็นได้นะก็ถือว่า เป็นข่าวดีของประเทศเขาบ้านเราก็มีให้ฉีดเหมือนกันนะฮะวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก อ่าแล้วกลับไปดูที่ อ่าสถานการณ์ของวัคซีนโควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นกันบ้างจากการที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ คนไม่ค่อยเชื่อมั่นในวัคซีนอยู่แต่เดิมเนี่ยทำให้การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของญี่ปุ่นเนี่ย เป็นอะไรที่ช้ามากนะอย่างเราเนี่ยท่านจำกันได้นะย้อนไปปีที่แล้วเราได้ฉีดวัคซีนครั้งแรกประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่าก็เป็น อ่าวัคซีนเชื้อ ตายก่อนนะฮะแต่ของเขาเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ ไฟเซอร์อะไรเนี่ยมาตั้งแต่เดือนมกราแล้วล่ะได้มาล็อตแรกเลยนะแต่เขาไม่ยังไม่ให้ประชาชนฉีดนะนะคือพอได้มาแล้วเนี่ยเขาต้องตรวจสอบกันอีกนานเลยนะฮะไม่อยู่ดีเขาจะฉีดคือกว่าจะฉีดเนี่ยญี่ปุ่นนะฮะนี่อันนี้คือกราฟที่ผมเอามานี่ก็คือ นะ our data คือ เป็นอัตราการฉีดวัคซีนของญี่ปุ่นจะเห็นว่า ช่วงแรกที่เขาได้วัคซีนเนี่ยเขายังนอนแน่นิ่งยังไม่ได้ให้ใครฉีดเลยนะ ส่วนจุดที่ผมจุด mark เอาไว้เนี่ยก็คือเป็นวันเปิดพิธี มหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศเขาเป็นเจ้าภาพเมื่อปีที่แล้วคือเลื่อนจริงๆอ่ะต้องเป็นตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบแต่โควิดเขาเลยเลื่อนมาปีสองพันยี่สิบเอ็ด โดยหวังใจว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะฮะแล้วคนจะได้สามารถเข้ามาดู กีฬาโอลิมปิกได้แบบ เต็มสนามอย่างนี้เพราะว่าต้องบอกว่ากีฬาโอลิมปิกกับญี่ปุ่นเนี่ยมีความสำคัญประวัติศาสตร์มากนะเนี่ยเป็นครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นจัดกีฬาโอลิมปิกคือครั้งแรกที่จัดสมัยยุคหกสิบเนี่ยคือเรียกว่าเป็นจุด อ่าจุดก้าวกระโดดทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเลยนะตอนนั้น ทั้งสนามบินนาริตะก็สร้างขึ้นเพื่อรองรับโอลิมปิกนะฮะ รถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นก็สร้างขึ้นเพื่อโอลิมปิกเหมือนกันตอนนั้นนะก็คือเหมือนกับว่าการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นมีความสำคัญกับญี่ปุ่นกันมากคือกลับมาจัดครั้งที่สองเนี่ยเขาคงอยากทำให้มันยิ่งใหญ่นั่นแหละแต่ประเด็นก็คือ ถ้าสถานการณ์โควิดมันยังอยู่เนี่ย การที่จะจัดแล้วให้คนมาดูเนี่ยมันก็ดูจะลำบากนะ จุดสำคัญก็คือเมื่อไหร่คนญี่ปุ่นจะฉีดนั่นเองนะคือต้องได้มาตั้งแต่มกราเนี่ยแต่ก็ยังไม่ฉีดสักทีกว่าญี่ปุ่นจะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกนะก็ไปถึงเดือนเมษายนเลยนะและยังไม่ได้ฉีดทุกคนด้วยนะ เมษายนนะวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะเขายังฉีดให้แค่คนสูงอายุก่อนนะ คนทั่วไปยังไม่ฉีดคนทั่วไปในญี่ปุ่นเพิ่งมาฉีดนะเดือนมิถุนายนนะครับ ก็แค่ สองเดือนนะฮะก่อนจะมีพิธีจัดโอลิมปิกนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาคิดยังไงว่า สองเดือนเนี่ยน่าจะทันหรือเปล่านะ สองเดือนนี้อาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันมันเพิ่มขึ้นแต่ปรากฏว่าพอไปถึงวันที่ที่ผม mark ไว้นะวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมซึ่งเป็นวันที่เปิดโอลิมปิกเนี่ย ตอนนั้นอัตราการฉีดวัคซีนหนึ่งเข็มของญี่ปุ่นตอนนั้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยังไม่ถึงห้าสิบไม่ถึงครึ่งเลยนะแล้วแบบฉีดครบโดสหรือสองเข็มตอนนั้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือ น้อยมากสุดท้ายญี่ปุ่นก็ต้องจัดโอลิมปิกโดยที่ไม่มีคนดูนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะอุตส่าห์เลื่อนมา ก็ไม่มีประโยชน์นะจะจัดปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ ไม่มีคนดูเหมือนกันคือต้องบอกว่าถ้าใครไปดู สารคดีการเตรียมพร้อมการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกของญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหเขาแบบจริงจังมานานมากนะมีการเรียกว่า ให้ความร่วมมือกับชาวบ้านเนี่ยให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย เปิดสร้างเรียกว่าสร้าง คอนโดที่อยู่ให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะมีการเตรียมการสาธารณูปโภคหลายอย่างเพื่อรองรับแฟนกีฬาจากทั่วโลกแต่สุดท้ายไม่ได้ใช้เลยนะคือเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะก็เลยบอกว่า เนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าการฉีดวัคซีนที่ค่อนข้างล่าช้านะของญี่ปุ่นนะ นี่ก็คือ คนญี่ปุ่นทั่วไปได้เริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เดือนมิถุนายนและเข็มกระตุ้น เพิ่งมาฉีดอย่างในสหรัฐเนี่ยเดือนกันยายนแต่ญี่ปุ่นมาฉีดเข็มกระตุ้น เดือนธันวาคมนะปลายปีเลยนะปีปลายปีแล้วเพิ่งได้ฉีดแล้วก็กลุ่มแรกที่ฉีดก็ยังเป็นหมอด้วยคือคนทั่วไปก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับ เรียกว่าเป็นอะไรที่ค่อนช้าค่อนข้างช้าแต่ยังบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ย เขาดูคล้ายหุ่นยนต์นะคือเขามีความสามัคคีมากเหมือนกดปุ่มปุ๊บเนี่ยเขาทำพร้อมกันหมดทุกอย่างเนี่ย คือเขาจะเริ่มช้าแต่พอฉีดวัคซีนปุ๊บเนี่ย เรียกว่า คนมาฉีดวัคซีนกัน เต็มไปหมดเลยนะพอไปดูเดือนมกราคมเท่านั้นเองนะปีที่ผ่านอ่าต้นปีที่ผ่านมาอัตราการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นเนี่ย เพิ่มเป็นสองร้อยสิบล้านโดสนะอย่างรวดเร็วอย่างที่เห็นกราฟนี่ก็คืออยู่ดีก็พุ่งกระฉูดเลยนะครับ และปัจจุบันเนี่ยเดือนกรกฎาคมนี้ก็เรียกว่าเพิ่มไปอีกเป็นสองร้อยแปดสิบล้านโดสนะครับ ก็เรียกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในกราฟถัดไปจะเห็นเลยนะว่าตอนนี้คนฉีดวัคซีน โควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นเนี่ยแบบครบโดสเนี่ย อ่า เรียกว่าเยอะแล้วนะในกราฟเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูหน่อย ตอนนี้นะฮะสองร้อยเก้าสิบแล้วด้วยฮะ ก็คือประมาณเกือบเกือบสามเท่าของประชากรของเขาแล้วนะแบบ fully vaccinated แบบสองเข็มก็ หนึ่งร้อยยี่สิบอ่าร้อย ร้อยล้านกับร้อยกับสองล้านโดสเนี่ยก็คือปริมาณ คนฉีดสองเข็มของเขาสัดส่วนก็ แปดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณเท่าๆกับคนไทยนะฮะ ก็ถือว่ามากกว่ามาตรฐานโลกมามาตรฐานโลกตอนนี้ก็คือ หกสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบฉีดสองเข็มแต่ตอนนี้จริงๆควรจะดู อัตราส่วนการฉีดเข็มกระตุ้นแล้วนะ นะครับ ก็คืออย่างที่บอกคือญี่ปุ่นสถานการณ์ที่เห็นก็คือเขาเริ่มต้นช้านะส่วนหนึ่งก็มาจาก การไม่มั่นใจในวัคซีนแต่พอมีการรณรงค์มีการให้สังคมเห็นความสำคัญของวัคซีนเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยด้วยความประเทศที่เขามีความสามัคคีก็เรียกว่าฉีดวัคซีนกันอย่างรวดเร็วเลยนะดังนั้นข่าวปลอมอันนี้ที่บอกว่า มีการหยุดฉีดวัคซีนนะฮะหยุดบังคับฉีดวัคซีน เพราะมีการเตือนเรื่องโรคหัวใจเนี่ยก็คือเป็นข้อมูลเท็จที่ผิดครึ่งหนึ่ง ไอ้การเตือนเนี่ยเตือนจริงนะไม่มีใครเถียงว่าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไม่มีความเสี่ยงกับโรคหัวใจบางคนบางกลุ่มเนี่ยเขาก็เตือนจริงแต่บอกว่าญี่ปุ่นเลิกบังคับฉีดวัคซีนเขาไม่ได้เลิกบังคับฉีดวัคซีนเนี่ยเขาไม่มีการบังคับอยู่แล้วนะและการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะไม่มีการหยุดหรือยกเลิกแต่อย่างใดนะครับ